สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับ Panraprae Channel อยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็อยู่ที่บ้านพี่แบงค์อีกแล้วนะคะ แล้วก็เราจะมาพบกับการทำอาหารให้คนที่บ้านพี่แบงค์กินนะคะ ทุกคนก็ตรงนี้เลยนะคะนี่ เป็นอาหารที่เราเตรียมไว้ให้คนที่บ้านพี่แบงค์กินนะคะ ก็ น้ำยำสูตรนี้นะคะ ทุกคนเรานำมาจาก TikTok นะคะ คือมันทำง่ายมากๆเลยมีเพียงน้ำปลาร้าแล้วก็พริกสดนะคะ เอามาตำให้ละเอียดแล้วก็มีน้ำตาลน้ำปลาปรุงรสตามใจชอบของเราเลยนะคะ ว่าจะชอบเผ็ดชอบเค็มชอบเปรี้ยวชอบหวานมากขนาดไหนนะคะ ทุกคนก็ปรุงตามใจตัวเองได้เลยนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าพี่ไปเอามาได้ยังไงไอสูตรน้ำจิ้มอันเนี้ยก็คือพี่อะเห็นมีอยู่ช่องนึงใน TikTok อะคือเขาแบบราดพริกเยอะๆเลยนะทุกคนแล้วก็เอานุ้นวางกินวางกินจิ้มน้ำจิ้มอย่างเงี้ยคือแบบทุกคนคิดดูเลยพริกเยอะๆแล้วก็จิ้มลงไปแล้วก็มัน รบกินอย่างเงี้ยทุกคนคิดดูมันจะแซ่บขนาดไหนคือพี่เห็นแล้วพี่อยากกินก็ทุกคนลองไปค้นดูได้ช่องอะไรก็ไม่รู้อะที่เป็นผู้ชายทุกคนใส่เสื้อดำๆนั่นแหละจำช่องไม่ได้ละพี่ก็เลยเอามาทำตามนะทุกคนก็นี่พี่ก็มีกุ้งมีหอยแครงนะคะเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะนำไอ้น้ำยำเนี่ยที่เราทำเนี่ยราดลงไปในนี้นะคะ ทุกคนมาโอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จะนำน้ำยำอันนี้นะคะ ทุกคน ราดลงไปให้ทุกคนดูนะคะ นี่ โอ้โห หมดไหมอะ ไม่ต้องหมดหรอกมั้งเดี๋ยวมันหก เอาพริกใส่ไป ทุกคนอาจจะงงๆนะว่าทำไมอ่ะพี่ถึงมานั่งทำอาหารอยู่ในห้องครัวบ้านพี่แบงค์ไม่ว่างนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกินกันก็ วันนี้พี่ก็เลยใช้สูตรลัดอย่างนี้แหละค่ะ มาให้ทุกคนได้ดูแบบนี้แทนละกันเนาะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปห้องนู้นกันนะคะ
อื้อหือ
เอาไปให้พวกเกดพวกแม่เกดกินกัน
แพรไม่กลิ่นแซ่บจังเนี่ย
เปิดม่านให้หน่อยสิ ตาเอ จึงจึง จึงจึงทุกคน
อืม
เมนูมาแล้ว
ทำไรอ่ะ
อ้าว
กินไม่ได้
อยู่นู่นเหรอ ฮะ จะกินด้วยเหรอฮะ
เออ กินไม่ได้
ไม่ได้เรียกเปอร์โยนะ
โอ้กิน
ยกมายกมา
ยกไม่ได้เดี๋ยวหก
กินไหม กินไหม
ยกไม่ได้อะ
เห็นเลย ไม่กลางเลย
ชึบ
โอ้
ไม่ออกมาเหรอ
คือแบบว่าพริกแบบว่า
ไม่เผ็ดหรอกนะ
อร่อย
หมดสวนเลย
ไม่เผ็ดหรอก ชิมยังทำมาชิมยัง
ยัง ไม่ได้ชิมฝีมือตัวเองเลยนะว่าแล้วก็ชิมหน่อย
เออ
แอบใส่อะไรไว้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหไม่ได้ใส่เลยเลยนี่ อื้อหือ
อ่ะเอาไหม
เออว่ะ
เออคือ
อร่อย
เออบอกคือ
อร่อยเหรอ
อร่อยอร่อย
อื้อหือ
ใช้ได้ อร่อยเลย
กินพริกด้วยเก็บเพื่อคนดูเอา
อุ้ยอย่าว่าเถอะเอาจริงเหรอ
เฮ้ยเพื่อคนดูเออเอาจริงเพื่อคนดู
เพื่อคนดูนะ
อืม
อันนี้
เฮ้ยมึงเอาน้อยจังอ่ะ
ก็นี่ไงเพื่อคนดูไหมล่ะ
อืม
นี่เพื่อคนดู
อื้อหือ โหอร่อยไหมไอ้คำอีกคำไม่เห็นเมื่อกี้ฉากไม่เห็นมันทำรูปปกไม่ได้
ทำไมทำหน้ากันนะ
เออ
อร่อยไหม ได้อยู่นะ อร่อยเขาชอบเขาชอบแม่มา ฟ้ามาฟ้ามา
เดี๋ยวกูป้อนดีฟ้าเองเดี๋ยวกูป้อนดีฟ้าเอง
ป้ามาเด้อมาเด้อ
นี่ดูคนนี้เลย
มึงจะแกล้งกูเหรอ
กุ้งเสดิร์ดเนี่ยกุ้ง
กุ้งเสดิร์ดด้วย
กุ้งเสดิร์ดเพราะว่าพริกเยอะนี่ไง เหมือนส้มตำ
เดี๋ยวกูป้อนอีฟ้าเอง
ดูแม่มึงทำเอาน้ำมา
ดูฟ้า
เอาเลยเพื่อนคนดูน้ำไม่ต้อง
นี่ดูคนอยากกิน
เฮ้ยอ่ะเอ้ยอะไร
ฟ้า
เพื่อคนดู
หน้าตาอร่อย
เป็นไง
อร่อยไหม
มันก็อร่อยอ่ะแต่อีสานเยอะ
หอยด้วยนี่หอยตัวใหญ่ๆเนี่ย
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดโอ้หอยตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่
หอยมุดอยู่ใต้พริกกันเนี่ย
ตักน้ำด้วยตักน้ำด้วย
ตัวใหญ่ดีว่ะ
หอยทำไมมันมุดอยู่ใต้
เฮ้ยแม่ทำขายนัวนัวนัว
นัวใช่ไหม
ฟ้ามาฟ้านี่
ฟ้าอีกคำปะล่ะ
ได้นะได้นะ
ไม่หิวหรือเปล่า
ดูดหอยดูดหอย
ไหนอ้วนหันมา
นี่
โชว์ก็โชว์โชว์
โอ้ยเชี่ย เย็ด
ติดคอตายเพื่อคนดู
เอาน้ำนิดนึง
มึงก็กินบ้างก็ได้
เอออ่ะ
เลยแต่ยศแต่ยศ
ก็เป็นห่วง
เอาแพ้ป้อนเกตหน่อยแพ้ป้อนเกตหน่อย
ทำร้ายฟ้าเลยอ่ะ
แพ้ป้อนเกตหน่อยเร็ว
ป้อนอะไรดีอ่ะ
เออป้อนอะไร
เกลียดอะไรกูก่อนมึงเกลียดอะไรกู
ป้อนหอยละกัน
เออป้อนหอยละกัน
กันให้หอย
ละกันให้หอย
พี่แบงค์อะรักพี่แบงค์ให้หอย
อุ้ย
กินหอยบำรุงหอยปะ
หอยผม
ได้เหรอ
อื้อหือ
หยิบผักแก้มเลย
โห
เตรียมรอ
เอาพริกเยอะพริกเยอะดิเออเอ
โอ้ทะเลมากองอยู่จานเนี่ย
พริกไม่แต่นี้
พริกอะไร
มีแต่เปลือกข้างนอกเม็ดมันอยู่ข้างในนี้หมดละ
เฮ้ยเดี๋ยวดิมันไม่เห็นนะแกก็เออนั่นถืองั้นเออ
บำรุงหอย ข้าว
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
มันเผ็ดไหม
หอยบำรุงหอย
ไม่เผ็ดจ้ะ
อร่อยมากเลยอ่ะน้ำลายไหลเลยอ่ะ
แกอยากกินบ้างไหม
อยาก
ป้อนเฟรมหน่อยหอยนะ
เดี๋ยวออกไปป้อนข้างนอกเดี๋ยวป้อนข้างนอก
จะไปกินกับพี่แบงค์เหรอ
เออเดี๋ยวกินกับพี่แบงค์
ให้เขาขอกินก่อน
เออ
แกถือไปให้พี่แบงค์ไป
แล้วคนข้างในอ่ะอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วทุกคนข้างในบอกว่าอร่อยมาก
ได้เลยมาเดี๋ยวเขาไปกินล่อหน้าพี่แบงค์เอง
ระวังโหกถือดีๆดูก่อน
ถือแล้วถือแล้วถือแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกินล่อหน้าดิเล่นอยู่นู่น
ระวังโหก
เฮ้ยไอ้จ๊อบ
อะไรวะ
กูเอาของมาให้ชิมว่ะเพื่อน
ระวังโหก
เออไหนมาชิมดิมาชิมดิ เมนูน้ำยำจาก TikTok ไอแพรเป็นคนทำต้องชิมหน่อยดิเพื่อน กูบอกเลยอร่อย
มีปลาร้าเปล่า
มี
กินปลาร้าไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
แม่ไม่เคยสอนให้กินปลาร้าตั้งแต่เด็ก
โอ้ยเหี้ย
ไม่ได้
เลย เป็นไงบ้าง
เป็นไง
อร่อยดี
อร่อยดีไหม
หอยมีหอยด้วยนะมีหอยด้วยนะ
หอยได้หอยได้หอยได้ บอกเลยนัวจัดอะนัวจัดอะ เอาไปดูดเลยดูดหอยเลยจ๊อบไอ้เหี้ย
สดเลย
อุ้ย รสชาติเหมือนอะไร
แต่ก็เหมือนหอยแครงเลย
เดี๋ยวคือหอยแครงอะไรตัด
ไว้อะไรสัตว์
อร่อยว่ะพี่
อร่อยปะ
อร่อยเลย
กูก็ว่างั้นแหละ
เออชอบ
พี่ไม่กินเหรอ
พี่แบงค์ ทำมาให้ชิม
กูจะอดข้าวมื้อหนึ่งมึงมาให้ชิมอะไร
อดข้าวอะไรอีกอ่ะลดแรงแล้วได้187 จีแล้วเฮ้ย
น้ำตาไหลวะ
ไม่ได้พี่แบงค์เขาไม่กินปลาร้า
เฮ้ยกินเอากินตัวหนึ่งพี่
ไม่กินไม่กิน
เฮ้ย
ไม่กินต้องอดใจ
พี่แบงค์เขาไม่กินปลาร้า
ต้องอดใจให้ไหว
อดใจอะไรพี่มันไม่ชิมอ่ะ
ไม่รู้
เอาติ๊บชิมดิ กินก่อนตัวหนึ่ง
กินเผ็ดไม่ได้
ฮะ
กินเผ็ดไม่ได้
มันไม่เผ็ดเอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็ว
ไม่เผ็ดเลยพริกเยอะเฉย
ไม่เผ็ดเร็วๆเอาปากมาไม่ต้องมือ เดี๋ยวบอกไปอร่อยไหม อร่อยไหมติ๊บ
ไม่ว่ะไม่หมักหมูว่ะ
อร่อยอยู่พี่
อร่อยไหม ทำหน้าตาพี่แบงค์ ผมอยากพี่ชิมว่ะพี่ ชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวอย่ากินหมดเหลือไว้เขาด้วย
ไอสัตว์กูหิววะเนี่ย
เอาดิหิวก็กิน
ไม่กูไม่กินปลาร้า
เฮ้ย ชิมคำเดียว
ไม่ถ้ากินแล้วท้องเสีย
รุ่นนี้ไม่ต้องเบ่งพี่
อีหยังวะ
พี่แบงค์เนี่ยเขาไม่กินปลาร้านะครับแต่ว่า กินเถอะ
พิมจะกินหมดแล้วเนี่ย
อร่อยมากเลยอ่ะ
มึงทำแบบไม่ปลาร้าให้กูได้ไหม กูไม่ได้กระแดะนะ แต่กูแบบถ้ากูกินแล้วกูจะท้องเสียถ้ากินตอนเช้าอะได้ตอนเที่ยงได้ถ้าตอนเย็นอะกลางคืนมันจะเสีย ไอ้สัตว์
เอาดีๆกินไม่ได้จริงเหรอ
เออกูกระทืบแม่งเลยสัตว์
ทุกคนครับเสียดายมากเลยกินไม่ได้ถ้ากินได้นะแบบอร่อยมากทุกคนบอกอร่อยหมดเลยอ่ะ อร่อยจัดเลยทุกคนไม่เป็นไร พี่ไม่โกหกเด็กนะ พี่แบงค์
เออ
ไม่โกหกเด็กนะ
เออ
เฮ้ ทุกคนก็อาจจะเห็นนะครับว่า หลายเมนูอ่ะพี่แบงค์อ่ะเขากินหมดแหละ
เตะปากแม่งเลยไม่เหี้ยนี่ โดนกูเสิร์ฟสักทีหนึ่ง
เมื่อกี้พี่แบงค์เขากินไม่ได้ครับถามว่าอร่อยไหมอร่อยครับทุกคนสำหรับใครที่อยากลองกินนะก็ทำกินเองที่บ้านได้ง่ายๆมากเลยอร่อยแต่ว่าถ้าเป็นเด็ก ไม่แนะนำกินเผ็ดขนาดนี้อันนี้มัน <laughs> พริกเต็มจานเลยนะครับทุกคนนะก็สำหรับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่แบงค์กับพี่แบงค์ด้วยนะครับทุกคนนะ
เอาเบื่อไว้มั่งดี
โอเคครับทุกคนไปแล้ว